กันตกะโตวานาคตโตวา เทนาปดะโลกะโตวาสดามะโตวาอสันติติโตวาสัพพุริสโตวา จันดาทิอาสามิกาโกนากุกุลาหิวิชิกามณิสัพพดิปิอาชาตลชา สุกลามหิงสายคลคสาดีหิ นานาปยโตวานานาโลกโตวา นานาอุปัตวะโตวาอารักขังคันหันตุ ยังมังคลังดวาสสหิจินตยิงสุสาเดวกา โสธานังนาดิกาชันติอัฏฐติงสัญญมังคลัง เดสิตังเดวเดเวนะสบปะปะวินาสนังสบโลกาหิทัทายะมังคลังตังพนามเห เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณิกาสาอาราเม อัตโกอัญญตลาเดวตาภิกันดายลติยาภิกันตวนาเกวลกะบัง เจตวนังโอบาเสตวาเยนะภควาเตนุปสังกมิ อุปสังกมิตวาภควันตังวิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐาสี เอกมันตังนิตาโคสาเทวตาภควันตังคาทายะอัจฉบาสี ปูเทวามนุสสาจมังคลานิอาจินตยุง อากังกมานาโสธานังบรูหิมังครมุตตมังอเสวนาจาปารานังปานิดานันจะเสวนา ปูชาจาปูชเนยานังเอตังมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเดสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตา อาตสมาปณิทิจะเอตังมังคลมุตตมัง ภาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตังมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังพุทธทาลสสังฆโห อนาคุลาจะกามันตาเอตังมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโห อนวัชานิกามานิเอตังมังคลมุตตมัง อารติวิลติปาปามัชปานาจะสังยโม อัปมาโทจะธัมเมสุเอตังมังคลมุตตมัง กาลโวจนิวาโตจะสันตุทิจกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตังมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสดาสมนานันจะดัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเเอตังมังคลมุตตมัง
วันนี้มีอะไรจะสนทนาธรรมไหม
ก็มีเล็กๆนะคะว่าโยมเออโยมจะทวนว่าโยม เออปฏิบัติถูกไหมเนี่ย
อ่ายังไงว่ามา
ก็คืออย่าง อย่างได้ยินเนี่ยนะคะได้ยินตอนแรกมันก็เป็นเราได้ยินนะแล้วพอพอใส่ใจ ไอ้ความรู้สึกที่ได้ยินเนี่ย
อ่า
มันก็เป็นนามได้ยิน
เออ
นะคะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
แล้วแล้วก็พออันนี้เสร็จ ก็มาใส่ใจที่ความรู้สึกตัว
จริงๆเขาก็มีแล้ว ความรู้สึกที่ได้ยินตอนนั้นนะก็จะมีอยู่ แต่ถ้ามาใส่ใจอีกทีมันจะไปรู้อะไรอ่ะ
ก็รู้
มันรู้รูป
ฮะ
อ๋อ เอาก็ได้
ก็รู้คนละอย่างแล้วค่ะอันนั้นไม่รู้เสียง
อ่า ใช่ใช่ก็รู้ก็ละอย่าง แต่ขณะที่กำลังได้ยินเสียงอ่ะความรู้สึกที่ได้ยินตรงนั้นนะที่ใส่ใจตรงนั้นนะ
ฮะ ฮะ
ความรู้สึกที่ได้ยินตรงนั้นเป็นนาม
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็มาใส่ใจที่ความรู้สึกตัวมารู้รูป
ค่ะ
อ่าอย่างนั้นก็ได้
หรือหรือมันมีอย่างอื่นคะแบบข้ามขั้นตอนไปเลยอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ข้ามเราเกิดมันเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนทวาร
ฮะ
เปลี่ยนความรู้สึก
ฮะ
เปลี่ยนได้เพราะอารมณ์มันเปลี่ยนอยู่แต่ความรู้สึกก็เปลี่ยนได้
อืม
เปลี่ยนความรู้สึกใหม่
แล้วแล้วพอรู้สึกตัวไป ในรูปเดินตอนนั้นเดิน
อ่า
ไปแป๊บหนึ่ง เออมันก็ไป มันไปฟุ้งค่ะ
อ่าก็รู้ว่าฟุ้งก็มาใส่ใจความรู้สึกตัวใหม่อย่างนั้นแหละ
อ่า
อ่า ก็ไปอารมณ์ไหนก็แล้วแต่ ก็มารู้สึกตัวใหม่อย่างนั้นแหละ
แสดงว่าที่โยมฝึกอยู่นี้
อ่า
ถูกต้องแล้วนะคะใช่
ใช่ก็มาใส่ใจแบบนี้แหละ ไปอารมณ์ไหนทางตา ก็กลับมารู้สึกตัวใหม่ ไปทางหูกลับมารู้สึกตัวใหม่
ทางหูนี่รู้สึกง่ายสุดเลย
อ่าก็อันไหนง่ายก็เอา
โยมโยมก็เลยเริ่มจากตรงนี้
เออเพราะว่า มันต้อง ที่มันมีบัญญัติน้อยอ่ะ เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสแล้วบัญญัติมันมีน้อย ไม่ต้องนึกบอกมันอ่ะ เออ นั่นแหละตอนนั้นก็จะสะดวก
ค่ะ อ๋อโอเค แต่ทวารอื่นโยมยังไม่ได้ฝึก เพราะว่าอย่างอย่างเออได้กลิ่นอย่างเงี้ยโยมก็จะ เออกลิ่นอะไร มันจะไปหากลิ่นอะไร
อ่ามันจะไปสน อ่ามันจะไปสนใจตัวตัวตัวอารมณ์
ฮะ
ก็มาใส่ใจที่ความรู้สึกที่ได้กลิ่น กลิ่นก็เป็นรูปธรรม มันมีทางตากับทางหูเท่านั้นเป็นนามธรรม
ฮะ
แต่ความเห็นผิดมันไปอยู่ที่เราเห็นเราได้ยิน ส่วนกลิ่นรสสัมผัสอะไรนี่ก็อยู่ที่เป็นรูปธรรม ความเห็นผิดมันอยู่ตรงนั้น นะ
ถ้าอย่างรสเนี่ย รู้รสเนี่ย
ก็รสมันก็เป็น รูปธรรม
แล้วเราควรจะไปสนใจที่รสหรือว่าโยมตอนนี้โยมรู้สึกว่าโยมสนใจอยู่ที่เรารู้รส แล้วรสเนี่ยมันก็เป็นรสอะไรอะรส
อ่า
เปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันมันใช่
ก็ได้ไปรู้ที่ความรู้สึกที่รู้ นะ ความรู้สึกที่เขารู้รส
อ่า
นะ ตัวนั้นก็ก็เป็นนามธรรม แต่ความเห็นผิดมันเป็นเรารู้รส
ใช่แล้วมันจะมันจะ
เราเปรี้ยวเราหวานเรามันเราเค็มเราเผ็ด อะไรอย่างนี้แหละ นั่นนะ คือมันมีสองอย่าง อย่างหนึ่งคือ ความรู้สึกที่รู้ อย่างคือตัวอารมณ์มัน ความรู้สึกที่ไม่รู้อารมณ์ตัวนั้น เนี่ยถ้ารสก็เลยเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดตัวนั้นนะนั้นก็เป็นรูปธรรม รู้อันไหนหนึ่งก็ได้นะ
อ๋อโอเค
ไม่ต้องไปเน้นมันมากหรอกว่าเน้นมากเดี๋ยวมันก็จะไป
บัญญัติใช่ไหม
อะไรพิเศษอะไรก็มันอีก
อ๋อ
เออ
<laughs>
ไม่มีอะไรมากหรอก
ก็ก็ โยมก็พยายามอยู่ เดินเดินเอา มันไปแล้วมันมาเอาแล้วมัน
อ่า
เออรูปเดินก็เป็นทุกข์เพราะเออรู้สึกว่าเออมันมือมันปวดนะหน้ามันก็คันๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ อ่าแล้วแต่มันรู้ได้รู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คือรู้แบบไม่ตั้งใจอ่ะ
ค่ะ
ให้ธรรมชาติมันเสนอมันแสดง แล้วก็เรียนรู้กับมัน ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรก็มันเป็นพิเศษหรอกนะ ถ้ามีพิเศษแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปอย่างอื่นอีกมันไม่รู้ตามธรรมชาติมัน
อืม เดี๋ยวถ้างั้นก็ก็พอได้อยู่ค่ะ
เออ ก็เอาเท่าที่พอรู้ได้
ค่ะ
รู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะ
อืม
เอาก็เอาเท่านี้แหละสาธุ
ค่ะ
รู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร